สวัสดีค่ะ อยู่กับใบเตยในรายการนาทีบันเทิงนะคะ คุณผู้ชมคะเหลืออีกแค่ 2 วันเท่านั้นค่ะ เราก็จะได้รู้กันแล้วนะคะว่า 6 คนสุดท้ายในรายการ TheStarIdol ใครจะได้ไปต่อ แต่คนที่ลุ้นไม่แพ้กันนะคะ นั่นก็คือหนุ่มคริสพีรวัสที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกร เพราะว่าได้เห็นพัฒนาการของน้องๆมาตั้งแต่วันที่ออดิชั่นนั่นเองค่ะ
คือเด็กๆบางคนน่ะเขามี charisma ออกมาแล้วนะ ผมรู้สึกถึงความแบบออร่ามันจับอะคือออร่าจับเตรียมดังอะคือแล้วคือผมเห็นน้องมาตั้งแต่วันออดิชั่นน่ะวันที่แบบรวมตัวกันหลายๆคนหลายๆคนจนมาถึงวันนี้ผมสัมผัสถึงความ balance บางอย่างอะเหมือนเขาเริ่มปรุงทุกอย่างได้กลมกล่อมขึ้น มีพัฒนาการจริงๆนะครับเขาดูโตขึ้นมากเลยครับผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับพวกคุณน่ะมีส่วนสำคัญมากๆจริงๆที่จะตัดสินอนาคตของพวกเขาได้เลยนะ รักใครเชียร์ใครและอยากให้เขาเป็นยังไงโหวตกันเพื่อน้องๆไปด้วยกันครับผม
ใครจะได้ไปต่ออย่าลืมนะคะว่าคุณคือผู้ตัดสินค่ะ รักใครเชียร์ใครก็อย่าลืมส่ง SMS หมายเลขที่คุณชื่นชอบนะคะ ไปที่หมายเลข 4242899 อย่าลืมว่าอาทิตย์นี้จะมีคนที่ไม่ได้ไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นตามลุ้นตามเชียร์ไปพร้อมๆกันวันอาทิตย์เวลา 6 โมงตรงนะคะก่อนจากกันวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูเบื้องหลังความสนุกของละครเรื่องภูผาผีคุ้มนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ เวลาที่ผาเนี่ยจุดธูปเรียกผีตนไหน พลังของผีตนนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในร่างเขานะคะ แล้วก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง แต่ว่าสำหรับแทคภรัณยูในบทของผีกล้า เขาไม่อยากให้ผาจุดธูปเรียกเลย เป็นเพราะว่าอะไรไปดูค่ะ
ไม่อยากให้จุดธูปเรียกเลยเนี่ย
ทำไมล่ะคะ
เรียกก็ต้องมาช่วยตลอดเวลาเนี่ยบวมหมดแล้วบวมหมดแล้ว
เจ็บนี้มันลึก ลึกลงกลางใจซาบซึ้งเหลือเกินที่ให้ไว้
เราก็เลยต้องเจ็บตลอดเลยเนาะเวลา
ต้องเจ็บตลอดไม่เป็นไรครับเพื่องานครับออกมาดีแล้วก็ happy ครับ
จริงไหมคะว่าแสดงชายส่วนใหญ่จะแบบไม่อยากเจอฉากขึ้นสลิง
ไม่ได้ครับต้องขึ้นสลิงครับไม่อย่างนั้นพี่ๆทีมงานสลิงไม่มีงานทำครับ เพราะอะไรเราฝากชีวิตกับเขา
ก็เชื่อว่าผู้ชายทุกคนน่าจะเข้าใจกันดีนะคะ แต่ว่าต้องขอปรบมือให้กับสปิริตของแทคภรัณยูจริงๆค่ะ อย่าลืมติดตามการผจญภัยสุดตื่นเต้นของละครภูผาผีคุ้มนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลา 1 ทุ่มตรงส่วนวันนี้ใบเตยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ